สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Puy กับเกม Minecraft นะฮะวันนี้ผมก็จะมาเอาตัวรอดจากคืนแรกกันให้ได้ก่อนนะเมื่อกี้ผมเกิดตรงนู้นเห็นปะที่มีไม้อยู่อะอีเหมือนเกิดในเกาะร้างเลยอะ ขั้นแรกเราต้องเก็บไม้เก็บไม้เยอะๆเอามาเยอะๆเลย หมูสวัสดี แกะ ผมขี้เกียจเสียเวลากับเอ่อซอมบี้ skeleton แล้วก็ อีกหลายๆตัวนะฮะ อย่างที่เห็นว่าผมมี mod เต็มไปหมดเลยเสกของได้เพียบแต่ผมไม่ใช้นะ เพื่อความสนุกเราจะไม่ใช้ mod กันแต่ผมลบ mod ไม่เป็นนะผมผมโหลดมามันก็มีอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ใช้ไม่ได้นะ แต่สาบานด้วยเกียรติลูกเสือชาวบ้านว่าจะไม่ใช้ อืม โอเค ผมว่าเราควรจะเริ่ม คราฟเคิร์ฟอะไรบ้างแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวผมขอคราฟก่อนนะฮะ ได้โต๊ะคราฟแล้วเราจะไปปลูก เลยไปทำบ้านกันดีกว่า ทุบเสร็จแปะโป๊ะข้างหน้ามี creeper ตัวหนึ่งไม่ใช่แล้วหลอนเกินเลยงั้นผมไม่เอานะ มีคนถามว่าทำไมทำไมคนเล่นกลัว creeper มันน่ากลัววะล่ะ ลองมาเล่นคนเดียวดูบ้างเดี๋ยวโหโคตรน่ากลัวเลยเล่นคนเดียว Minecraft เนี่ยแม่งเสียงเสริงเลยซอมบงซอมบี้อะไรตรงนี้เลยเงี้ย อ้าวไม่โอเค วัวเหมือนได้ยินเสียงวัว เราจะเอาตรงนี้เป็นบ้านของเรานะผมไม่เรื่องมาก เฮ้ยคนแกะวันนี้ เล่น Minecraft เกลียดอย่างเดียวเกลียดเสียง เราตรงนี้เป็นบ้านของเรานะ โอเค เอ่อ กี่โมงวะเนี่ย เอ่อ น่าจะเพิ่งเที่ยงนะ อืม แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ โอเค เราจะขุดเข้าไป อืม ประตู แล้วก็ ไม่เอา ไม่สวย โอเค สวัสดีวัว เดี๋ยว เป็นไรวะ ทำไม เออเนี่ย ทำไม ทำไมพอ พอใช้ขวานไม้ที่ไรมันจะแบบว่ามี อะไรแดงๆมาด้วยก็ไม่รู้ ผมไม่รู้วิธีปิดอะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทิ้งไว้ทีนะ จะเป็น เพราะคุณอย่างสูงเลย เนี่ย เห็นไหม พอใช้ขวานแล้วมันก็มีแดงๆขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่อย่างอื่นไม่มีนะ มีแต่ขวานนะ เมื่อกี้ใช้ ใช้มือทุบก็เห็นว่ามันไม่ขึ้นใช่ไหมล่ะ พอขวานตีแค่นั้นน่ะจบเลย นั่นๆๆ เริ่มไปกันใหญ่แล้ว เริ่มไปกันใหญ่แล้ว เริ่มมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะแล้ว ใครรู้ช่วยบอกวิธีทีนะว่าจะทำยังไงให้ไอ้ ไอ้ขวานบ้านนี้มันหายไปอย่างเงี้ย เอาไปกี้ตัดได้หมดเหรอ มันคาลูกตามากเลยเห็นไหม ตอนนี้ผมอยากได้ถ่านหินนะ อยากได้ อยากได้ถ่านอะ อืม ช่วยไม่ได้ เอาไม้เผาก็ได้ ไม้นี้ใช้ ใช้เผาได้ป่าวะ ไม่แน่ใจ เห็นไหม เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ เราจะใช้จอบ เห็นไหม ใช้ที่ขุด อันนี้ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอะ ปัญหามีแค่ไม้อย่างเดียวอะ ขอนไม้ไม่หมดนะ นั่นมันจุดอะไรวะเนี่ย ทุกคนเห็นจุดตรงนี้บ้างนะมันคือจุดอะไรอะ ประมาณว่าจุดรวมมุมของมันอะไรทุกอย่างซึ่ง อ๋อโอเค ปล่อยมันยุงกันไป ไม่หายเลยนะ หน้าด้านมากอะ ก็จะเตา แล้วก็เผา อะไรวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะช่างมัน อ่าอันนี้อย่างนี้ป่ะให้ลองลองลองดูไม้ดีดิ ใช้ได้ไหม โอเคได้เหมือนกัน โอเคตัดไม้ต่อละ ตกใจเมื่อกี้มันรู้สึกมีตัวอะไรโผล่มา โผล่มานะมึง อ๋อเกะกะ ใครรู้วิธีปิดคอมเมนต์ทิ้งไว้ด่วนนะฮะ มันเป็นอุปสรรคในการเล่น Minecraft มากเลย ไม่รู้มันมาได้ยังไง นั่นตัวอะไรหมา พี่ได้ยังไม่ยังไม่มีกระดูกนะ สวัสดีพี่หมาสวัสดีสวัสดีอู้ หมาน่ารักอ่ะ จะพยายามตีให้ไม่โดนหมานะโดนก็คือ ตอนนี้ก็โดนก็เต็มตัวตายเลย ไม่มีอะไรงั้นนะ โอเค นี่คืออะไรอะเกะกะลูกตา โอ้แม่เจ้าจะมืดแล้ว แกะ มืดแล้วมืดแล้ว ต้องรีบกลับโดยด่วนฮะ โอเคเรียบร้อยอะเราจะกลับเข้าไปอยู่ในบ้านแล้ว บ้านน้อยแสนสุข ได้ยังอ่าเราได้ถ่านแล้วนะฮะ ปักในบ้านก่อนเลยเดี๋ยวซอมบี้เกิด แล้วก็ขยายอาณาเขตด้วยการปักรอบๆบ้านนะฮะ ถ้าปักไฟเอาไว้รอบๆบ้านนะซอมบี้จะไม่เกิดนะ แต่เราก็ไม่เกี่ยวอะไรกับข้างบนฮะถ้ามันเกิดข้างบนแล้วร่วงมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องช่วยไม่ได้นั้น โอเคพอแล้วไปแล้วน้องหมาอ๋อเดาเราโอ้โหแม่งเลย โอเค ปิดประตูแล้วเราจะขุดเหมืองกันนะ อ้าย คือไม่ใช่หรอกคือตอนนี้ รำคาญในนี่มากเลยเนี่ยไอ้แดงๆอะไรเนี่ย อืมอย่างน้อยก็น่าจะกำหนดมัน โอเค แล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันอีก เดี๋ยวขอทำฐานเพิ่มก่อน ก็อย่างนี้เอ่อหินไม่พอ ไม่ใช่สิทำเตียงไงวะอย่างนี้ป่ะ อ่าได้เตียงแล้ว อู้เตียงสวยด้วย กันไว้ก่อนนะราตรีสวัสดิ์เออเวแล้วไงเราเอาไอ้นี่ตกไปที่เตียง เออ อ่าเช้าแล้ว โลกอันสดใส แล้วก็ ทิ้งไป เมื่อกี้เขาเรียกใช้โปรป่าวะ คงจะไม่โกรธกันนะครับทุกคนแค่แค่แค่เอามันไปทิ้งเฉย ต้องการหินนะตอนนี้เราต้องขยายบ้าน นี่กี่นาทีเนี่ยเออลืมเลย เอาช่างมันนะตอนนี้ผมอัปโหลด YouTube ได้การ์ดมากกว่าสิบห้านาทีแล้ว <laughs> โอเค ครับครับหิน ทำอย่างนี้นะฮะเราก็ได้จอบหินมา ตอนนี้ไม้ก็ยังเป็นทรัพยากรสำคัญของเราอยู่นะเราก็ต้องไป ตามล่าหาไม้กันต่อไปเออทำขวานหินดีกว่า ไหนๆก็ทำขวานหินแล้วก็ทำผู้หินไปด้วยเลยฮะ ไหนๆก็ทำผู้หินแล้วนะก็ทำดาบหินไปด้วยเลยนะ ครบเซตแล้วฮะไม่เหลืออะไรให้ทำอีกแล้ว จริงๆมันน่าทำชุดหินได้นะ <laughs> ตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่านะ เหมือนตรงนี้จะมีซอมบี้เกิดนะเห็นคนนกเห็นขนเป็ดตกอยู่ ซอมบี้ตายได้ขนเป็ดอะ ใครคนคิดวะ อยากรู้จริงเดี๋ยวเก็บก่อน ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นได้อีกไหมนอกจากทำลูกธนูเนี่ยขนเป็ดนะ เอ๊ะทางนี้อ่าต้นไม้ต้นใหญ่ เดี๋ยวจะพยายามหาวิธีเปิดเซิร์ฟนะเพราะว่าเล่นคนเดียวมัน เอ้ยมันปวดตับฟินดีเลยมันน่ากลัวชี้หายเลยเกมนี้เล่นคนเดียว อ่าเราก็จะหามันกันต่อ โทษนะน้องหมายังไม่มีกระดูกอ่ะ ตกใจว่าทำไมเก็บไม่ได้ ทำไมไม้มันแปลกๆวะไม้มันเป็นอย่างเงี้ย ตัดให้หมดต้นนะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีคนมา ไว้
ขอประตูหน่อย
ประตูอะไร อะไรก็ได้อยากจะเข้าน้ำอ่ะ
อืม
อืม อ่ะเอาไปร้องแล้วกัน
อัดไปแล้ว
อ๋อเหรอ อืม
อัดอยู่เหรอ
อาจูจ้ะ เอคิวโนวาไหม จบแล้วเรื่องนี้อ่ะเอาไปลองดู
เอาประตู
ตัวนี้แหละ
โอเค
ลองดู